ของเราปลูกเอง ไม่ต้องไปซื้อใคร แต่งกิ่งไปด้วย เต็มต้นพี่น้องเอ้ย ต้น โอ้ย มดกัด นี่ ต้นเดียวยังเก็บไม่หมดเลย เดี๋ยวจะเอาไปใส่ไอ้นั่น เดี๋ยวจะเอาไปใส่ปลาจ่อมนะจ๊ะ โอ้ย วันนี้จะปรุงปลาจ่อมนะคะ ไม่ได้ทำมาก แต่เราจะทำขายเป็นฤดูกาล ตามฤดูกาล ก็จะมีปลาจ่อม แต่น้ำพริก พวกน้ำพริก ไอ้แจ่วบอง น้ำพริกนรก น้ำพริก พวกไอ้เนี่ย ทุกน้ำพริกเนี่ย เราจะมีขายตลอด เราก็จะต้มน้ำปลาร้าด้วย ของเราก็จะมีปลาร้าทอดมั่ง ปลาร้าที่ไม่ทอด ส่งขายทั่วไทยนะคะ ปลาร้าโล 65 บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ ปลาร้าตัวใหญ่ๆ ถ้าใครอยากแบบทอดก็มี ปลาร้าก็จะมีสองแบบ แบบไม่มีก้างก็มี เนี่ย เพิ่งไปเก็บมะเขือมาตะกี้นี่แหละ จะมาใส่เนี่ย ใส่เครื่องให้ถึงๆ จะแป๋งปลาจ่อมแล้วนะจ๊ะ ใส่ให้ถึงเลย มะเขือคืน เนี่ย มื้อนี้พี่น้องมากินข้าวกับส้มปลาจ่อมนำกันเด้อ ใส่เข้าไปเครื่องนะ อย่าหวงมัน มันจะได้อร่อยอร่อย เนี่ย น่ากินไหมคะ มะเขือคืนเฮาก็เก็บเอา แต่ว่ากระเทียมเฮาต้องซื้อ เราสามารถปลูกเอง อร่อยนะคะ ปลาจ่อม ปลาแก้ว ปลาจ่อม ปลาแก้ว แม่ปังจะมีขายตามฤดูกาลนะคะ โรยเข้าไปค่ะ พริก นี่ กระเทียมเราก็มีให้กัดนะคะ อ้าว เสร็จแล้วนะคะ มาเด้อ กินข้าวกับปลาจ่อมกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินข้าวกับปลาจ่อม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับปลาจ่อมกันเด้อมื้อนี้เด้อ พริกกัดเข้าไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ